Okay, let's go.
เชียงใหม่ ราชบุรีหรือว่าแบบผมไปหลายจังหวัดเลย ครับผม
เราตั้งรับทันไหมกับการเปลี่ยน location ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย
จริงๆคนอื่นอ่ะก็ชิลกันครับเพราะว่าเขานั่งเครื่องไปถ่ายกัน
แต่ผม
แต่ผมนี่ผมเป็นแบบเป็นไซนัสเป็นไซนัสครับ
กลัวเอา ขึ้นเครื่องไม่ได้
ใช่ขึ้นเครื่องไม่ได้ผมเลยต้องนั่งรถทัวร์ไปถ่าย
นั่งรถทัวร์
นั่งรถทัวร์ไป
จริงๆเหรอ
นั่งรถทัวร์ไปถ่าย
พี่ถามจริงไม่ได้แบบว่ามีรถแบบว่า
นั่งรถทัวร์ไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไมอะไรเงี้ย แล้วเออ
เอาจริงๆรถกองมีแต่วันที่ผมไปเนี่ยก็คือจะขึ้นแล้วจะขึ้นเครื่องแล้วแล้วแบบกำเดาไหลอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ก็เลยเหมือน ทีมงานเขาก็ไปกันหมดแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยเราก็เลยนั่งรถทัวร์ตามไปคนเดียว
เออแล้วมันมีผลต่อสุขภาพเราไหมเพราะการเปลี่ยน
อะไรอย่างเงี้ย
location นั่นนู่นนี่มันก็มีผลกับการเป็นไซนัสอะไร
อ๋อจริงๆผลผมเป็นไซนัสอย่างเงี้ยครับมันก็ จะเป็นเวลาเซตฉากเป็นเขาจะมี smoke มีอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีบ้างที่เป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยครับ
และแต่ละ location ที่เราไปเปลี่ยนมันบากบั่นชีวิตเราแค่ไหนเพราะว่า
อ๋อจริงจริงๆทุกก็โดนกันทุกคนนะครับว่าส่วนมากก็ มียุงป่ายุงอะไรอย่างเงี้ยครับแบบไม่หนักมากอะไรอย่างเงี้ยไม่หนักมาก
แต่เราเป็นคนที่เป็นไซนัสอยู่แล้วไงเราต้องระวังป้องกันอะไรไหมเวลาอะไรเงี้ย
อ่า ผมก็จริงๆผมก็ฉีดพวกยากันยุงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับตลอดใส่แมสเวลาไม่ได้ถ่ายก็ใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยก็ปลอดภัยดีครับตอนไปถ่าย
แต่ละโลมันสมบุกสมบันไหม
โอ้โลล่าสุดที่โหดมากนะครับเช่นแบบว่ามีฝูงค้างคาวเป็นพันๆตัวเลย
โอ้ย
มีอะไรอย่างงี้เต็มเลย
แล้วที่เราเป็นไซนัสเนี่ยเชื่อผมว่าข่าวอีก
จริงๆหนักที่สุดก็ ให้ลองลงมาแล้วกันครับให้ลองลงมาเอาจริงๆ
แสดงว่าก่อนหน้านี้หนัก
ภาคสามหนักสุดแล้วภาคสามนี่หนักสุดแล้ว แต่ภาคนี้ก็สนุกครับผมว่าโลใหม่ก็ยอมรับเลยว่าสวย สวยเลยก็คือเราขึ้นเขาไปถ่ายกัน ก็แบบเออเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงมาถ่ายที่นี่เพราะว่ามันสวยมากมันสวยมาก
แสดงว่าภาคนี้จะเป็นแบบอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ด้วย
อีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ครับเพราะว่าพี่ไมค์เขาก็อยากจะแบบเอ้ยเราไปภาคเราไปอีสานมาแล้ว
อ่า
เฮ้ยภาคนี้เราอยากไปลองเหนือบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะขึ้นไปอะไร
ตอนนี้ถ่ายจบยังอ่ะ
อีก40ครับอีก10%
เหลือแค่40% เองเหรอ
อีก 40%ประมาณ
เหลือกี่โลฮะ
อีกประมาณของผมอ่ะของผมเล็กประมาณ4-5 คิว
4-5 คิว
4-5 คิวอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่โลก็มีอยู่ประมาณนี้แหละเขาไม่ได้เปลี่ยนเป็นจังหวัดอื่นแล้ว
ประมาณ ครับครับผม
4-5 คิวที่เหลือนี่ก็สักประมาณอีกกี่เดือนเสร็จเนี่ย
ผมว่าเห็นประมาณมกรานะครับ
กลาง
ธันวาธันวาประมาณธันวา
นั่นแสดงเราได้อยู่กับปีหน้า
ปีหน้าปีหน้าแน่นอนครับครับผม <laughs> ยังครับโอ้แต่จริงๆก็นานมากนะครับนานแบบว่าผมแบบ ผม cast มาพร้อมกับน้องต้านะครับเออน้องต้าเห็นตั้งแต่น้องต้าแบบตัวเล็กกว่าผมจนตอนนี้แบบ
เออ
โอ้ อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราเดิม
<laughs> เอาเท่าเดิม เอาเท่าเดิมครับเขาก็ประมาณนี้ ก็สนุกก็ฝากทุกคนนะผมก็ฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องพี่นาคด้วยครับก็ตอนนี้ทุกคนก็ตั้งใจถ่ายกันอยู่แล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับผมหวังว่าปีหน้าก็พร้อมให้ทุกคนรับชมครับผมก็ฝากด้วยครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะ
กล้องนี้ก็ได้ครับกล้องนี้ครับ